ค่ะวันนี้ก็อยู่กับป๊อบอายสาวกาฬสินธุ์ค่ะพี่น้องค่ะวันนี้อยู่ที่ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวจ้าพี่น้องจ้าวันนี้นะคะป๊อบอายมีโอกาสสิพาพี่พาน้องมากางเต็นท์นอนพี่น้องค่ะก็เลย อีกอย่างหนึ่งกะมาแก้บนนำนั่นล่ะพี่น้องค่ะก็เลยสิมา เปิดประสบการณ์ในการ กางเต็นท์คืนแรกของป๊อบอายสาวกาฬสินธุ์พี่น้องค่ะนี่จ้า คุณนะพี่น้องค่ะบรรยากาศโดยรอบโดยรวมก็คือดีมากๆจ้ะข้างเทิงนี่จุดบริเวณข้างเทิงนี่ก็จะเป็นจุดบริเวณที่อ่าเพื่อนเปิดให้เช่าเต็นท์ เปิดให้เช่าเต็นท์ นี่เด้อพี่น้อง เรากำลังจะเดินไป นี่ไปรับเต็นท์ค่ะพี่น้องค่ะ
จุดที่เรากำลังจะเข้าไปนี่ก็คือจุดที่เราจะไปกางเต็นท์ค่ะพี่น้องคะกำลังจะเดินทางไปถึงลานกางเต็นท์นะคะ ทางเข้าก็จะมีเจ้าหน้าที่อุทยานมาต้อนรับอย่างดีเลยค่ะพี่น้องคะอบอุ่นมากค่ะ และที่สำคัญนะ เจ้าหน้าที่เพิ่นดีแรงค่ะพี่น้องคะ support เราทุกอย่างค่ะ นี่บริเวณที่เราจะติดต่อเข้าพักค่ะพี่น้องคะนี่ค่ะ ตรงที่พี่น้องเห็นรถปิกอัพสีดำๆจอดอยู่นั่นก็คือ ตรงที่รับเต็นท์ค่ะ เพราะว่าเราบ่ได้เอาเต็นท์มานำ เราจะทำการเข้าไปเช่าเต็นท์ค่ะ พอเราย่างเข้าไปฮอดอ่าหม้องเช่าเต็นท์พี่น้องคะนี่เราก็สิมาเบิ่งสิ่งที่ธรรมชาติเพิ่นสร้างขึ้น โดยการที่พี่เขาก็จะเอาซากสัตว์มาสตาฟไว้ให้เห็นค่ะพี่น้องคะ มีหลายอย่างหลายแนวอยู่พี่น้องคะ และที่สำคัญเด้อค่าเช่าเต็นท์ก็บ่แพงพี่น้องคะ สามารถอยู่ได้สูงสุดห้าคืนเด้อพี่น้องคะ อ่าห้าคืนนี้ก็เป็นเกี่ยวกับทางการเข้าอุทยานแห่งชาติ จะสามารถเข้าได้ทุกพื้นที่ นี่ค่ะ ห้องน้ำโดยรวมก็คือห้องน้ำสะอาดมากค่ะ หลังจากนี้เราจะไปกางเต็นท์กันจ้า เราก็มารับเต็นท์ก่อนพี่น้องคะติดต่อเช่าเต็นท์เรียบร้อยแล้ว พอรับเต็นท์เสร็จจากบริเวณตรงนั้น เราก็จะทำการไปกางเต็นท์เด้อพี่น้องคะนี่แล้วก็บริเวณกางเต็นท์ก็สิอยู่ข้างล่างพู้นล่ะ นี่เราก็ขึ้นมาเอาเต็นท์ก่อน เจ้าหน้าที่ก็จะเช็คว่าเต็นท์แต่ละจุดของเราอะสามารถกางได้ที่ไหนบ้าง หลังจากนั้นไปกางเต็นท์กันต่อได้เลยจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วป๊อปอายจะทำคลิปรีวิวให้ทีหลังนะจ๊ะ
อ่า ภายในอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวที่มองว่าเป็นหยังได้อ่านป้ายค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เป็นครั้งแรกกับประสบการณ์ที่มา เสียงเด็กน้อยฮ้อง เป็นครั้งแรกกับประสบการณ์ที่มาแคมปิ้ง แล้วก็บ่ได้เตรียมอุปกรณ์หยังมาเลย คือมันดีตรงนี้ เบิ่งสิเว้าสู่ฟัง มันดีตรงที่ว่าเต็นท์พี่เขาก็มีให้เช่า ผ้าห่มพี่เขาก็มีให้เช่า ราคาผ้าห่มราคาเต็นท์ไม่แรงบอกเลย แล้วราคาบ้านพักก็หลังละเริ่มต้นที่สตาร์ทที่ หนึ่งพัน แล้วก็สถานที่ค่อนข้างที่จะ สำหรับตัวป๊อปอายก็ ก็ค่อนข้างที่สิ ประมาณหนึ่งอยู่ ห้องน้ำก็คือสะอาดมาก และที่สำคัญมีเจ้าหน้าที่ดูแลทุกยี่สิบสี่ชั่วโมง รถ ambulance ก็จอดอยู่ตรงนี้ และที่สำคัญ ระบบของเขาขนาดชาร์จไฟไว้อยู่นี่ ชาร์จแบตโทรศัพท์อยู่นี่ก็บ่เสียก็บ่หายพี่น้องคะ คือระบบเขามันดีมากๆเลยแหละ บ่คือ บ่คือกับการที่แบบว่าเรามาชาร์จแบตโทรศัพท์แล้วเราบ่รู้ว่าผู้ใดสิมาลักมานั่นมานี่บ่ คือนักท่องเที่ยวที่นี่ก็คือแบบ บ่มีการที่สิมาลักเล็กขโมยน้อยเกิดขึ้น เพราะว่าทุกคนก็ต่างตั้งใจมาพักผ่อน ทุกคนก็ต่างตั้งใจแบบว่า มาแคมปิงกับครอบครัว ฉะนั้นการลักเล็กขโมยน้อยแทบจะไม่มีเลย คือบอกว่าเขาน้ำหนาวนี่ ตรงอุทยานที่ป๊อปอายมากางเต็นท์หรือแคมปิ้งอยู่เนี่ย สำหรับตัวป๊อปอายนะค่อนข้างที่จะดีมากๆ พนักงานต้อนรับ จากทางเข้าขี่เข้ามา ถ้าสมมติว่าใครที่เอาเต็นท์มาเอง ก็สิได้ ก็สิได้จ่ายค่ากางเต็นท์ซื่อๆ คนละ หกสิบบาท <coughs> แต่ถ้าใครที่ไม่ได้เอาเต็นท์มาหรือไม่พร้อมเหมือนป๊อปอายน่ะ สามารถ อ่า เอา เอา อ่า เขาเอิ้นอิหยังล่ะ เอาเต็นท์เช่าได้ เต็นท์เช่าหนึ่งหลังสองหลังก็ได้อย่างเงี้ย แต่ว่าเต็นท์เช่าหลังบักใหญ่ และที่สำคัญ เขาจะมี ผ้าปูรองนอน อ่า เบาะปูรองนอนน่ะแหมพี่น้องขา แล้วก็ ผ้าห่ม เริ่มต้นที่ผืนละสิบบาท แล้วก็หมอน คือทางอุทยานเขามีให้หมด ร้านสะดวกซื้อ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร หรือเครื่องดื่ม ยกเว้นแอลกอฮอล์ เป็นพวกยาพวกหยัง คือทางนี้เขามีเตรียมพร้อมให้หมด โอ๊ย <coughs> บ่สบายค่ะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะ อยากให้มา มื้อเช้านี้นั่งชาร์จแบตอยู่นี่เชื่อบ่ นั่งชาร์จแบตอยู่นี่ แล้วนกก็คือบินแบบบินเวิ้งว้างเวิ้งว้างมาเลยแบบ ฉันภูมิใจอะไรเบอร์นี้ นี่แหม นี่ล่ะพี่น้องคะ เปิดประสบการณ์ในการแคมปิ้งครั้งแรกของป๊อปอายสาวกาฬสินธุ์ที่เขาน้ำหนาวพี่น้องคะ อยากให้มาแฮง บรรยากาศโดยรอบนะ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่ง ตอนนี้ที่ป๊อปอายยืนอยู่ก็คือจะเป็นจุดกางเต็นท์ จุดกางเต็นท์พี่น้องคะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จแบตมือถือแล้วส่วนตรงนี้ก็คือเป็น อ่า เขาเจ้าเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ กู้ภัยกู้ชีพ security ของที่นี่ นี่พี่น้องคะ ลานกางเต็นท์ เขาเจ้าสิเอารถจอดไว้บริเวณนี้ แล้วก็จะข้างในเป็นรั้วไม้ไผ่ เขาเจ้าก็สิให้เข้าไปกางในนั้น บริเวณโดยรอบก็คือดี ก็คืออยากให้มา ส่วนห้องน้ำนะคะ อยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนั้นก็มีค่ะ นะ อยู่ตรงนั้นก็มี และอีกจุดหนึ่ง จุดบริการข้างเทิง ก็คือสะอาดทุกจุด และก็ที่สำคัญนะคะ เป็นฝักบัวพี่น้องคะ สามารถอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันได้เรียบร้อยเลยค่ะ คือแบบว่าถ้า ถ้าอยากมาแคมปิ้งกับครอบครัวก็มาได้เลย เพราะว่าส่วนใหญ่ คนส่วนใหญ่ก็มากับครอบครัวกันทั้งนั้น ป๊อปอายก็มากับครอบครัว นี่พี่น้อง บรรยากาศก็คือดีแฮง อยากให้มานะจ๊ะ มื้อนี้ป๊อปอายก็ขอตัวลาไปก่อน สิไปต่อ อี พี ใด หรือสิไปต่ออยู่ไส ฝากรับชมนะจ๊ะ